ว่าเมื่อก่อนเก็บอันทอผ้าปั่นฝ้ายอยู่ใต้ถุนเรือน
ครับ ครับ
มาแอวเมืองเหนือแทบทุกจังหวัดจะต้องได้ลองชิมข้าวแคบ หนึ่งในอาหารพื้นบ้านล้านนาครับ ชุมชนไตลื้อบ้านลวงเหนือก็มีสูตรข้าวแคบแบบโบราณเหมือนกัน วันนี้หนุ่มแม็กกี้มาขอลงมือทำกับเขาด้วย จะพอไหวไหม ไปช่วยลุ้นกันครับ
หลักๆมีอะไรบ้างอะแม่
จะมีส่วนผสมก็จะมีข้าวแช่ไว้หนึ่งคืน
ครับ
ลูกมาก็เอามาโม่ล้างแล้วเอามาโม่
ลูกหมากหมายถึงอะไรนี่หมายถึงอะไรลูกหมาก ลูกงา
ลูก
ขอบคุณมากที่ตอบลูกงาทำไมยังไง
มาใจเพราะว่าลูกมาตอนเช้าตื่นมา
อ๋อลูกมาอ๋อลูกมาตอนเช้า ขออภัยนะครับอันนี้ก็ต้องมีซับข้างล่างนะครับว่าลูกมาก็คือตื่นขึ้นมาโอ้ป้า
ตื่น ขึ้นมาตอนเช้า
ครับผม
มาล้างข้าว แล้วก็ เอามาโม่ โม่ก็โม่หิน
โม่หินตักขึ้นมาประมาณขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ
เยอะไปเนี่ย
เยอะไปเหรอ
เยอะ อ่ะพอ
พอยัง อุ้ย
เทลงไปกำเดียวเลยเทลงไปกำเดียวเลยอ่ะ
แล้วก็หมุน
หมุน เอามนมนเอามนมนแล้วแต่สายตา
สายตา ไม่ดี <laughs> ได้ก่อน
พอละเดี๋ยวมันสุกแล้วติด
เดี๋ยว โอเคอ่ะแถมหน่อย แล้วไงต่ออย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองอันที่สุกแล้วอันไหนสุกแล้ว
อันนี้สุกค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะ
โยนไป
แล้วเราก็แตะมาถึงตรงกลางใช่ไหม
นี่สุก
อี
แบบนี้
กาอ๋อเสียบเข้าไปเลยแล้วก็ดึงขึ้นเลย
อ่ะ
เอ๊ะโอ้โห
ทำข้าวแคบกับป้าผันจนปั่นป่วนพอสมควรแล้ว หนุ่มแม็กกี้ขอหนีไปสนุกกับกิจกรรมด้านงานฝีมือบ้างครับ กลุ่มหัตถกรรมตุ๊กตาไม้ในโถที่ชุมชนบ้านลวงเหนือ ผลงานไม่ธรรมดาครับ จัดเป็นโอท็อประดับ 5 ดาว ที่ใครเห็นเป็นอดไม่ได้ จะต้องทึ่งและชื่นชมกับความสวยงามน่ารัก ของชิ้นงานแกะสลักไม้แบบต่างๆที่วางโชว์ไว้
แล้วเดี๋ยวผมถามมาก่อนถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมา ตุ๊กตาไม้นายโถมีความเป็นมายังไงพี่
ค่ะ ก็พี่โถนะคะเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตุ๊กตาไม้บ้านลวงเหนือนะคะ ก็
อ๋อ
จบจากคณะวิจิตรศิลป์มชค่ะ ตั้งแต่ปี 2541 ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ลาออกจากคุณครูค่ะ ก็ทำตามฝันของตัวเอง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าพี่โถเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วเกิดสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็
อืม ครับ ให้กับชุมชน
ให้กับชุมชนด้วย
ครับ
ค่ะ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยคิดค้น
ครับ
ในการออกแบบนะคะ เป็นตุ๊กตาไม้ดีไซน์ต่างๆค่ะ
ตุ๊กตาหลายพันตัวเนี่ยนะเอาไม้มาจากไหนพี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ไม้นี่เราได้มาจากแรงบันดาลใจนะคะ จากการเก็บสิ่งเศษกิ่งไม้ กิ่งมะขาม กิ่งต้นลำไยอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อฮะก็คือไม้ในชุมชนที่แบบว่าเหลือใช้หรือว่ามันเป็น
ในชุมชนค่ะ ที่เหลือใช้
ที่มันอย่างนี้ไม่ได้ไปตัดใหม่ไม่ได้ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือมีการปลูก
ครับ
ทดแทนด้วยนะคะส่วนไม้หลักๆที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นต้นพระยาสัตบรรณเนาะ
ครับ เห็นพี่บอกว่าอันด้านบน
ค่ะ
รัชกาลที่ 9
ค่ะ อันนี้คือ
เป็นแรงบันดาลใจด้วยใช่ไหมครับพี่
เราให้ concept ว่าทะทรงเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ค่ะก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราทำดีไซน์ที่เกี่ยวกับตุ๊กตาสัตว์12นักษัตริย์
ครับ
แต่ไม่เคยมีดีไซน์ที่เป็น action ของคนเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็เลยได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานนะคะก็
อืม ครับผม
อันนี้ก็ไม่จำหน่ายเนาะเชิง
โอ้โห
พอได้ดีไซน์ของในหลวงเนี่ยเราก็เกิด เฮ้ยทำไมเราทำหุ่นตัวนี้ได้
ครับครับ
หลังจากนั้นก็เกิดทักษะค่ะ
ครับ
ถึงบอกว่าถ้าเป็นทรงเป็นแรงบันดาลใจก็คือเกิดทักษะต่างๆเกิดการออกมาดีไซน์มาเป็นหุ่นที่เป็นตุ๊กตาคนคลี่คลายแบบมาเรื่อยๆ
แล้วมาเป็น
นายโถหรือคุณพีรพงษ์บุญจันตะออกแบบตุ๊กตาไม้แกะสลักนับร้อยนับพันแบบ แล้วร่วมกันทำกับสมาชิกกลุ่มในชุมชน ส่งจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักแล้ว ยังมีการนำอัตลักษณ์ของชาวไตลื้อมาดีไซน์ได้อย่างลงตัว อย่างตุ๊กตาพญาลวงสัตว์ในจินตนาการของชาวไตลื้อ เห็นแบบนี้หนุ่มแม็กกี้เลยขอสมัครเป็นลูกศิษย์ ฝากฝีมือร่วมผลิตตุ๊กตาไม้ในโถด้วยคนครับ จากในหมู่บ้านน้องสร้อยพาหนุ่มแม็กกี้นั่งสามล้อเครื่องออกมาเก็บตะวันยามเย็นกันครับ ลัดเลาะผ่านท้องทุ่งที่โอบล้อมด้วยขุนเขา ด้านหนึ่งคือดอยสะเก็ด ส่วนอีกด้านเป็นดอยสุเทพ มาถึงที่นี่มีชื่อว่าทุ่งนาฟ้ากว้าง ซึ่งเจ้าของคือลุงต่อย วิศวกรหนุ่มใหญ่ผู้หันมาใช้ชีวิตกับวิถีเกษตรกรรมตามศาสตร์พระราชา
แรงบันดาลใจในการทำที่นี่
ครับ
มันเป็นมายังไงครับ
มาจาก มองเรื่องระยะยาวในอนาคตของวัยเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
ผมก็มองว่าเรื่องความยั่งยืนที่การจะใช้พื้นที่
ครับ
ในสวนให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่
12 ไร่
12 ไร่
ใช่
คิดแพลนไม่ก่อนหน้านั้นไหม
มีครับมี
ว่าตรงเนี้ยเป็นเลี้ยงเป็ดตรงเนี้ยเลี้ยงปลาตรงนู้นปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับตรงนี้ขุดสระเมื่อปี 2536
ครับ
ครับแล้วก็เริ่ม วางระบบน้ำเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เรื่องแก้มลิงดังนั้นอย่างที่เราเห็นนี่คือแก้มลิง
ครับ
ให้เป็ดเขาไว้ว่ายเล่น
ว่ายเล่น
พอว่ายได้เต็มที่แล้วปุ๊บผมก็ดูสีน้ำแล้วมันเริ่มจะเป็นปุ๋ยได้ละ
อ๋อฮะ
ผมก็ใช้ระบบเอาน้ำทั้งหมดที่เป็นประโยชน์เนี่ยไม่ทิ้ง
ครับ ครับ
เอาเข้าไปที่สวนลำไย
โอ้
<laughs> เพราะผมไม่ใช้ปุ๋ย
ศาสตร์พระราชามากเลยพี่
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผมตั้งนะไข่เป็ดโอ้ยเห็นแล้ว
ครับครับครับเนี่ยนี้ก็จะมีเพราะเป็ดมันเหลือ
อุ่นอยู่เลยครับเนี่ยฮะยังอุ่นอยู่เลยเห็นไหมโอ้โหอ่ะหนู สร้อยใส่เลยอ่ะช่วยกันเก็บก็ได้อ่ะพี่ต่อยเอาอีกอัน
<laughs>
จากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนของชาวไทลื้อที่ผสมกลมกลืนวัฒนธรรมล้านนาและเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ครับ เวลาเพียง1วันผมบอกตรงๆเลยครับว่าผมยังเที่ยวที่บ้านลวงเหนือไม่หมดเลยอยากชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตของที่นี่ยังมีที่กินที่เที่ยวอาหารอร่อยๆที่เช็คอินอีกมากมายเลยทีเดียวยังไงผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสที่นี่เหมือนผมครับ แล้ววันนี้ครับ รายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ช่อง 5 บ่าย 2 โมง กดหมายเลข 5 แล้ววันนี้แม็กกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ